ฮะมีเมนูอาหารเช้ามาฝากมีเมนูมาฝากแต่ไม่ได้กินนะเป็นเหตุการณ์เดือดกว่าหม้อไฟต้องยกให้กะเพราหมูกรอบเอาทำไมตอบอย่างเงี้ยก็ต้องตอบอย่างนี้แหละฮะเพราะว่าสั่งกะเพราหมูกรอบพอสั่งไปกะเพราหมูกรอบ
อืม อ้าว
ก็เลยมีคนตอบว่าหมดครับ
เออ
หมดครับคือเจ้าของร้านกำลังผัดอยู่ไอ้นี่สั่งกะเพราหมูกรอบวัยรุ่นมาประมาณสัก5คนขอกะเพราหมูกรอบไอ้คนที่มาเป็นลูกค้าคนแรกหมดครับพอบอกเขาว่าหมดครับรับตีนเต็มเต็มเลยคือตอบแทนเจ้าของร้านรับไปเต็มๆฮะ
ครับ อือหือ
นี่
นี่บักนี่ นั่นเห็นไหม
ใส่หมวกแก๊ปสีดำ
บ่ใส่
บักกี้ถีบอ่ะ
นี่บักเสียขาวหนึ่งจำได้ครับถือเก้าอี้มาฟาดนี่
มันเห็นมุมมันเห็นสำนึง
ลุงโจออกไปยาปานใดก็บ่ฟัง นี่มันเห็นแค่ตัวนี่มันแล่นออกคุณแล้วบัดนี้นั่นนะ
ตะกี้ผมมีแหวน แต่นี่ผมมีแหวนผมก็ใส่
นี่บักเสียดำแล่นออกทางนี้
กะเพราหมูกรอบหมดครับก็รับตีนไปเต็มๆแล้วของแท้ทุกเท้าเลย
นี่บักนี่
เขาโกรธอะไร
ฮะ
เออ
โมโหหิวเหรอ
โมโหหิวด้วยแล้วมันกวนประสาทคือเข้าใจว่าฝั่งเนี้ยมองอีกฝั่งหนึ่งว่ากวนประสาทเหตุการณ์นี้พี่ชาติชาติไหนก็ชาตินี้แหละอภิชาติอายุ
โอ้ ย
27 ปีแต่เอาคลิปเนี้ยมาแจ้งความกับตำรวจแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันที่ 19 กรกฎาคมประมาณสักตี 4ฮะเหตุการณ์นี้ร้านแชมป์เป็นร้านอาหารตามสั่งนะร้านแชมป์อยู่ที่อำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามพี่ชาติแกเป็นลูกค้าแล้วก็สั่งกะเพราหมูกรอบ2กล่องระหว่างนั้นเนี่ยแม่ค้าเขาก็ผัดอยู่พ่อค้าก็ผัดอยู่ผัดมาผัดไปมีวัยรุ่นประมาณสัก 4-5 คนเดินมาสั่งกะเพราหมูกรอบเหมือนกันพี่ชาติก็สั่งกะเพราใจตรงกันแต่พี่ชาติมองว่าดูแล้ววัตถุดิบไม่น่าจะเหลือพอไอ้4คนข้างหลังนี้พี่
อืม
อืม
ชาติก็เลยตอบแทนเจ้าของร้านไอ้ฝั่งนี้ข้างหลังกะเพราหมูกรอบพี่ชาติบอกกะเพราหมูกรอบหมดแล้วครับ
โอ้ย
ก็รับตีนเต็มๆเลยแล้วมันมากระทืบหน้าเลยนะกระทืบหน้าแล้วพี่ชาติล่วงลงไปมีคนเตะซ้ำอีกต่างหากภาพจากกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่ได้ชัดเพราะเป็นภาพไอ้เขาเรียกตาแมวอะกลมๆอย่างเงี้ยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ตกอกตกใจกันมากถึงขั้นเจ้าของร้านน่ะต้องมาช่วยห้ามปรามมาห้ามปรามไอ้แก๊งวัยรุ่นทั้ง4ทั้ง5คนนี้นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงจากพี่อภิชาติคนที่โดนเข้าไปเต็มๆ
โห เออ
ผมแค่เดินไปสั่งข้าวครับว่าแม่มีกะเพราหมูกรอบเอากะเพราหมูกรอบ2 กล่องครับเอาไข่ดาวกล่องนึง แล้วนี้ก็มันก็มีเด็กวัยรุ่นเดินมา 4-5 คนประมาณ 4-5 คนแล้วก็สั่งว่า เอาแม่เอากะเพราหมูกรอบแล้วนี้ผมเลยหลุดปากไวไปหน่อยว่ากะเพราหมูกรอบ หมดแล้วครับแค่นี้ครับ นี่แหละครับแล้วก็โดนมาแบบนี้ครับ นี่แหละครับอย่างที่เห็นครับ
รู้จักกันไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้จักเขามาประมาณเท่าไหร่
ครับผม อะไรครับ
มาประมาณกี่คน
4-5 คนครับ ประมาณ 4-5 คนที่ผมเห็นนะครับ
เราบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ก็มี หน้าครับ แล้วก็ในหัวเข่าครับ
ให้สัมภาษณ์ไปก็อมยิ้มเล็กๆไป คือน้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง คงจะดวงตกจริงๆเขาสั่งกะเพราหมูกรอบที่เขาก็ตอบแทนหมดครับ
ค่ะ
แค่นี้เองครับ หมดครับก็รับตีนเต็มๆเลยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ กลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ว่าถ้าไม่สนิทอย่าติดแซว
อ้าว
เพราะถ้าติดแซวและปากแจ๋วอาจจะโดนแบบพี่ชาติได้นะครับ คือเราก็เป็นลูกค้าไอ้ฝั่งข้างหลังมันก็เป็นลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พ่อค้าแม่ค้า
เขาเป็นคนพูด
เขาตอบเองจะดีกว่านะครับ
แต่บางทีเราอยากช่วยตอบไง
เราสนิทกับแม่ค้าไง
อ๋อหมดแล้วอันนี้พอดีจานสุดท้ายเราสั่งเองอ่ะ
ก็รับเต็มๆเลยอ่ะ
โอ้โหร้อนจริง
ฮะ
แล้วทีมงานก็สรรหาเนอะภาพกะเพราหมูกรอบเนี่ย
เป็นไงฮะ
เดือดร้อนพยาธิดิฉันร้องหากะเพราหมูกรอบเช้านี้แล้วด้วย
น่าทานจริง
เห็นแล้วหิวทันที
เนาะนี่ดูสิโอ้โห
ชิ้นโต
เนี่ยแล้วผัดแบบแห้งๆอย่างนี้ดิฉันชอบมากเลยนะ
สุดยอดเลย
กินเนี่ยเบิ้ลได้2 จานเลยแบบเนี้ย
หิวจริง
จริง